เว้นเลยนะเลี้ยงรุ่นเนี่ย นี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฟังเหเรือ
ไปเรือวันหงแล้ว
จะมันละเอาไว้ละ งามดดอยดอย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อ้าวฟังเหเรือฟังเหเรือเอาขอใหม่ขอใหม่
จะมันละเอาไว้ ละ งามดดอยดอยดอยกินเป็นของกันดำตัว
ครับบายหยอดแล้วนี่เอาเลยฮัลโหลฮัลโหล
ไปเที่ยวแล้วไปสำรวจเส้นทางไง
บาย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 กล้องหน่อยบายบายกล้องหน่อย
ไหนครับคุณไปเที่ยวไหนครับ
วัดอรุณ
ไปวัดอรุณ นี่ครับนี่เขาเรียกว่า อันนี้เรียกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหม
แม่น้ำเจ้าพระยา
อ้าวไว้เรือวิ่งไงครับ เรือวิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเรือ ร้านอาหารใช่ถูกต้องอันนี้ร้านอาหารครับ แต่เบ๊ไข่แต่เบ๊ไข่
เมตตา
แต่เบ๊ทหารอยู่ในเรือ
ครับก็เดี๋ยวนะพิมก็จะไป เป็นนายของตัวเองแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้จะกล่าวอะไรนะครับ ก็คือยินดีนะครับที่ว่ามันมีโครงการมี การนำ กำลังพลของกองเล็กเรารวมถึงครอบครัวนะครับมา ล่องเรือไม่ใช่ล่องเรือหารักนะจอนะ ลักษณะ
วัดอรุณ
แบบนี้นะครับ ก็จะวาง รากฐานแล้วก็ทำโครงการนี้นะครับต่อไป
น้องกับก็ไปวัดอรุณ
เราเป็นหน่วยยุทธบริการ
น้องกับไปวัดอรุณ
ฟังฟัง
เรามีเวลาที่จะมา
ฟังผอพูดกันแล้ว
นะครับเนี่ยก็เลยอยากจะให้เราหันมาดูแลตัวเองดูแลครอบครัว ไม่ว่าจะเป็น
น้องกับไปวัดอรุณ
ลูกนะครับครอบครัวบ้าง บางครั้งเราทำงาน
ทหารมาเป็ดตะเบะยัง
ดูแลตัวเองนะครับเลยอยากจะให้มันมีโครงการนี้ต่อไปนะครับก็ วันนี้เราขึ้นเหนือ เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะลงใต้นะครับก็คุยกับทาง
น้องอยากไปวัดอรุณ
แผนกบริการแล้ว
รอผอพูดก่อนผอทวนว่ารู้
ถ้าเกิดใครไม่ติดภารกิจแล้วก็มีโครงการนี้ก็ เรียนเชิญนะครับในส่วนครอบครัวทางบ้านนะครับก็มีความสัมพันธ์กับทางบ้านนะครับคอย support ลูกน้องผมนะครับ นะครับ
น้องอยากไปวัดอรุณ
ผมไม่รู้จะพูดอะไรบ้าง
ใจเย็น
ดีใจนะครับได้พบปะพูดคุยกันนะครับวันนี้ก็
น้องอยากไปวัดอรุณ
ๆรอ
รู้แล้วว่าผมเป็นใครนะครับแต่ว่าผมเป็นคนไม่ถือตัวนะครับสบายๆนะครับมีอะไรก็บอกแล้วกัน นะครับหรือว่าจะถามว่า สามีหนูเป็นยังไงบ้างคะอะไรเงี้ยโอ้ย ลูกน้องผมดีทุกคนนะครับคนละครอบครัวนะครับ ได้ยืนยันนะครับก็อย่ามาถามกันแล้วกัน โอเคเดี๋ยวมอบไมค์ให้น้าไพลินต่อกันนะครับ
เอ้า
ขอขอบคุณ
โดนทหารอุ้มแล้ว
ท่านผอมากแล้วผมก็ลืมแนะนำตัวนะครับผม ว่าที่เรือตรีไพลินรัศมีผู้บางโชติช่วงชัชวาลแจ่มใสณอยุธยานะครับก็ชื่อนามสกุลเนี่ยผมไม่บอกใครนะครับยาวไปหน่อยตอนผมไปสำนักงานเขตบอกว่าไม่ทำให้หรอกถ้าทำนามสกุลของพี่เนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปไหนนะครับ อ้าวจิ้มจิ้มนี่เขาทำอย่างนี้ครับดูนะป้าทำให้ดู อ้าวป้าก็ทำไม่เป็นอีก แล้วลูกชายไปไหนมาเนี่ยปกติจะไปกัน3 คนตลอดเวลา ลูกชายไปไหนพี่ไม่มาตลอดเลย
ยักษ์จีนยักษ์จีน
นี่เตียงสมเด็จพระเจ้าตากสิน
อุ้ยไปดูเตียงสมเด็จ
ภู มิมาดูเตียงดูสมเด็จพระเจ้าตากสินครับ
เร็ว
นี่ตามโอไปเดี๋ยวโอจะเล่าให้ฟังทุกอย่าง
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
ตามน้องโอตามน้องโอเดี๋ยวน้องโอจะเล่าให้ภูมิฟัง ถอดรองเท้าเร็ว
วางนู่นครับถอดเสร็จแล้วเอาไปวางด้วยเอาไปวางด้วย
นี่ เอาตรงนี้
เร็ว เอาไปวางด้วย นี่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 ข้างนอกข้างนอก นั่นแหละวางเลย เอาไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อ้าวนี่ เขาลอดฝั่งไหน
อันนี้รอดยาก
ลอดฝั่งนี้เหรอ
เขาจะมี
รอดข้างล่างเนี่ย
ใช่ รอดทางนี้เนาะใช่ไหม
ก็ศาลาของสมเด็จพระเจ้าตากสินไอ้นู้นเป็นเตะตั่งของสมเด็จพระเจ้าตากสินนั่นไปที่พับ อันนี้เตียงจริงนะเตียงสมเด็จพระเจ้าตากสิน ไหว้พระไหว้พระ
ไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสิน
ไหว้เร็วไหว้เร็วไหว้พระเจ้าตากสินเร็วสาธุเร็ว
สาธุสาธุ
อาบะ
พระ
หาพระเหรอ
นี่พระสวดมนต์อยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมต้องอยู่ตรงนี้ ไหว้ไหว้ไหว้สาธุ สาธุสาธุสาธุ เอาไปรอดไปรอดกระหลานไปรอดกระหลาน ไปรอดกระหลานนะ เดี๋ยวป้าป้ารอฝั่งโน้น
นี่ไงนี่ไงรอดตาม
นี่นี่นี่เดี๋ยวรอดตามลุงไปเดี๋ยวป้าป้ารอดเดี๋ยวป้าป้ารอดไปก่อนเดี๋ยวป้ารอดไปก่อน
ที่พันศอก
ป้าป้ารอดไปก่อนเร็ว
ทำเป็นเปล่า
เอ้ยเอ้ย
โอ้โหเร็วมากเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ชอบเลยของเล่นเนี่ยอยากเล่นเหลือเกิน รอดง่ายสุดเลยอ่ะ ยักษ์
ยักษ์
ยักษ์ถือมีดครับ
ไม่ไว้ทำอะไร
ฮะ
ปะ ปะปะครับ
ครับ
ไม่ได้ไว้ทำอะไร
เอาเขาเอาไว้ป้องกันตัวด้วยครับ
ป้องกันตัวใหญ่
ใช่ก็ต้องป้องกันตัว มันสูงนะน้องเดินไปทางนู้นดีกว่า มันสูงนะ <laughs> ไปมาแล้วนั่นเลย
อยากขึ้นไหม
อุ้ยมันสูงป้าไม่ขึ้นป้ากลัว นี่ดูยักษ์ฝั่งนี้เนาะ ป้าปล่อยเลยนะปลอดภัยตรงเนี้ย เดินได้ กวางเห็นไหม มีกวางด้วย อย่าวิ่งอย่าวิ่งไม่เอาไม่วิ่ง หนูต้องไม่วิ่งนะถ้าวิ่งไม่ปลอดภัย เดี๋ยวไหว้พระทางนี้ ขึ้นไปมาแล้วเนาะ ขึ้นไปมาแล้ว แป๊บเดียวนะเดี๋ยวเรือจะออกแล้ว มาดิ
นะครับไปทาง โรงพยาบาลศรีราชได้นะครับ เขาเรียกว่า แยก ครับหลับขวามือนะครับที่ข้ามสะพานไปนะครับ จะลงถนนวิสุทธิกษัตริย์นะครับวิสุทธิกษัตริย์นะครับ เพื่อ ลดการจราจรนะครับจราจรเพราะว่าถ้าคนอยู่ฝั่งนี้นะครับ ต้องขึ้นสะพานปิ่นเกล้าจราจรแออัดมากนะครับ โครงการในหลวงท่านเลยสร้างสะพานพระราม 8ขึ้นมานะครับ เพื่อนะครับคลี่คลายจราจรให้คล่องตัว
น้องจะไปไหนน้องรู้ไหมอ่ะ
ตราบถึงทุกวันนี้นะครับ
น้องจะไปเกาะเกร็ดนะเนี่ย น้องอยากไปตั้งแต่เด็กแล้วไม่ใช่เหรอเกาะ
ระวังลูกอย่าให้หล่นไปข้างหลังนะ
ไม่จับ ไม่จับครับไหว้เลย ไหว้เลย
ผมไหว้เลยยัง ไหว้องค์ไหนเราเอาน้องไหว้เลย ไม่ปีนไม่ปีนไหว้ได้เลย นั่งมานั่งที่ไหนครับ
มานั่งที่ร้านกาแฟ
มานั่งที่ไหนนะครับบอกป้าหน่อย บอกป้าหน่อย
ที่ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟร้านกาแฟที่เกาะอะไร
นี่
มาเกาะอะไรครับ มานั่งร้านกาแฟมาที่เกาะเกร็ดถูกไหม
ที่
โอ้เกาะเกร็ดร้านกาแฟ พาลูกมาเกาะเกร็ดมาร้านกาแฟ พาเร็วพาลูกมาเกาะเกร็ดมานั่งนี่
อุ้ย
มาจังตัวใหญ่จัง มาลูกที่เกาะเกร็ดมาร้านกาแฟ
กาแฟบ้านเลขที่หนึ่ง
กาแฟบ้านเลขที่หนึ่งที่เกาะเกร็ด
<laughs> น้องร้อนไหมอะมามีถอดเสื้อให้เดี๋ยวมามีจะถอดแล้วเหมือนกัน อุ้ยอุ้ยจะลงบอกสิลูก
เล่นอะไรอ่ะ เด็กคนนี้เล่นอะไรเนี่ย ผมเดินมาแล้ว คุณครับเดินมาหาป้าเนี่ย คุณครับ
อันนี้วัดอะไร
อันนั้นศาลพระภูมิ ศาลตาศาลยาย
ที่ ศาลพระภูมิทำอะไร
ผมต้องหวัดดีสวัสดีครับ
สวัสดีไก่
สวัสดีตายาย สวัสดีศาลพระภูมิเจ้าที่
เจ้าที่มันเป็นเจ้าที่ไก่
อ้าว เขา
ก็เป็นไก่
เป็นเจ้าของที่ไงครับ
ก็เป็น
เดินเที่ยวกับป๊าป๊ากับมัม
อุ้ยเหมือนเลยเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลย เหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลย
ว้าย
เหมือนพี่ถังเลยพี่ถังค่ะ
ว้ายยายยัง
อ่อนเท้าครับ โอ้โหเด็กเก่งมาก
วางสวย
มาแล้วมา
ๆต้องเรียงรองเท้า
เวลาภูมิเดินภูมิต้องเดินข้ามธรณีประตูนะอย่าเหยียบ ข้ามแบบป๊าอย่าข้าม นั่นแหละเดิน
โอ้ย
อะไรไปว่าเลย
โอ้ใหญ่ไหมว้าว พระทองใหญ่มากเลย ไหว้สาธุด้วยลูก พอแล้วลูกภูมิ
จะดูในอะไรนะ
บ้าน นี่ไงบ้าน ไม่เขาหาซื้อน้ำปลาหวานเขามีสะเดาแล้ว ไม่มีที่ไหนขายน้ำปลาหวานอย่างเดียว
ชอบขนาดนั้นเลยเหรอชอบไม่เหรอ โอ้ยลอดท้องพญานาค อ๋อ เอาภูมิหามิ
เก่งจังเลยทีหนึ่งสองสามไหว้ด้วยไหว้ไหว้หันมาไหว้ทางนี้
ภูมิหันมาหามามีไหว้เร็ว
ภูมิหันมาหามามีแล้วไหว้เร็ว
ไปตีของไปตีของ
อยากมากอยากมาก
อยากแล้วอยากแล้ว
อยากมาก
สองมือสองมือไหวไหมเนี่ย ไหวไหม เอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีทางไหน
เฮ้ยตัวหมุนแล้วตัวหมุนแล้ว
ช่วยหมามีช่วย ดังๆนี่แน่
อยากกินยังไงเลย
เอาเลย
นี่เดี๋ยวป้าทำให้ดูป้าทำให้ดูดูนะเดี๋ยวช่วยกันช่วยกันสองคนหนึ่งสอง
จ
สาม หนึ่งสอง
ำ
นี่หนึ่งสอง
ไหวไหม
กินข้าวน้อยกินข้าวน้อย
โอ้มามีช่วยมามีช่วยหนึ่ง สอง
น้องอยากกินแรงๆเลย
คนเดียวเหรอ เราต้องมีตีลูก
เดี๋ยวน้องตีแรงๆก่อนนะ
น้องตีแรงๆก่อนนะ เก่งแล้วเก่งแล้ว ว่ายักษ์ก่อนเท้าไม่ก่อน ตี จะได้ฟังน้องตีด้วยหนึ่งสองสาม
แรงแรง แรงอีก นั่นแหละเก่งมากเก่งมาก
แรงดีจัง
แรงอีกหนึ่งสองนับด้วยดิหนึ่งสอง
สองสาม
หนึ่งสองสาม
อยากตีแรงๆไอ้
เอาดิ
มันเสียงดังเลย
มันเสียงดัง
สองสาม
อยากตีไอ้มันเสียงดังเลย
เอาเร็วโอ้ยโอ้ย
รัวด้วย
โอ้โหมันเอาจริงว่ะ
อ่ะนู่นเมียนู้นอีกวางนี้ไปตรงนู้นเร็ว เลยอันนี้เลยหลายอัน
อึ๊บหนึ่งสองเอาจับดีจับดีจับดีดิ
มันดักตี มันก็
ตีได้เลย ยกดีๆดิ น่าตีเลย นั่นแหละ เออ ทีนึง ทีนึง ปาช่วยปาช่วย เอานะหนึ่งสอง
น้องดัก น้องดัก
เอาตีเลย
น้องดักตีแรงๆเลย
เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ
มันมีช่วยไหมเอาไหม มันมีช่วยไหม
น้องดักตีไอ้แดงๆมัน
ก็เอาสิก็ตีสิ ตีเลยจับดีๆตีแรง
ช่วยช่วย
ๆโอ้ย
หนึ่งสองสาม
เอาเร็วเอาเร็ว นี่แหละ นั่นแหละ นั่นแหละ เร็ว นั่นแหละเอาไป ไปลงเรือได้แล้วไปตัวแดงแล้วตัวแดง
สนุกสนุกมากนะครับผมบอกผอนะครับว่าครั้งต่อไปนะครับ จะมีครั้งต่อไปเดินทางให้ดีกว่านี้นะครับ
หมดสภาพ
ก็ขอโทษด้วยถ้า
ใช้จนหมดแบบ
ตก บกพร่องตรงไหนนะครับ
แบตเยอะหมดสภาพ
ก็ขออภัยณที่ด้วยแล้วสำหรับผู้หญิงนะครับ ถ้ากระทันหันข้างหลังมีห้องน้ำครับถามเจ้าหน้าที่ดูได้เลยครับ
หมดสภาพ แม่มันหล่อจริงๆนะ
นะครับ